สวัสดีครับ วันนี้มากับเมนู หมี่เหลืองนะครับ หมี่เหลืองเนื้อเปื่อย น้ำตก ลูกชิ้นเนื้อนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี เกี๊ยวทอดด้วยนะครับ มาครับมาครับมา แซ่บมาอร่อยด้วยกันนะครับ ร้อนๆครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้อะไรทานกันครับวันนี้ อากาศตอนนี้ร้อนมากเลยครับ ร้อนมากๆร้อนจน ไม่อยากออกไปไหนเลยครับ เมื่อกี้ขับรถไป ซื้อ หมี่เหลืองมาโอ้โห เงียบมากครับ ท้องถนนเงียบมาก ถามร้านค้าเขาบอกว่าเงียบนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ช่วงนี้ช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับ หลายคนก็ได้กลับบ้านนะครับ ได้กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง เยี่ยมคนที่คุณรักก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนอีกหลายๆคนที่ไม่ได้กลับก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ยังไงก็สู้ครับ เดี๋ยวไว้พร้อมไว้มีโอกาสก็ค่อยกลับนะครับ บางครั้งบางคราวเห็นเพื่อนบ้านเห็นคนข้างบ้านเขากลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาก็ อาจจะมีจิตใจที่ห่อเหี่ยวได้เหมือนกันนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับ ช่องนี้ก็กินแต่อาหารที่มันง่ายๆครับ แล้วก็พูดจากันไปนะครับ ให้กำลังใจกันไป มีอะไรก็มาพูดสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ อยากให้ลุงกินอะไรก็เมนต์มาได้นะครับ เอาคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ